สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่ผมได้ไป ติดต่อประสานงานกับอันผอ.นรานะครับโรงเรียนบ้านเรานะฮะ แล้วก็ ได้ปะผอ.นนรดาตัวเองก็เขาก็ได้ อู้คุยในเรื่องโครงการ G.Folk รักหนองเล็งซ้าย ต้นไม้มีจื่อในการปลูกต้นบะขามจำนวน สองพัน ต้นตีอันเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เท่ากับว่าเราได้สมาชิกเครือข่ายน้องๆนักเรียนโรงเรียน ประถมทั้งหมด สิบแปด โรงเรียนครบแล้วนะฮะ เหลือโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งโรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมก็เดี๋ยวผมจะหาโอกาสเข้าไป เยี่ยมเยียนผอ.โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแล้วก็เชิญท่านแล้วก็โรงเรียนมวเข้าร่วมโครงการตัวนะฮะและตอนนี้ครับผมได้มาอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายก็มาดูก้ามขามที่เขาเพาะไว้นะฮะ จำนวน สองพัน กว่าต้นครับที่เพาะไว้สำหรับที่เพาะไว้เกินก็เพราะว่าเขาจะมีการเพาะไว้สำหรับสำรอง ไว้สำหรับต้นที่มันตายโดนควายย่ำพองหรือว่ามันมันปลูกแล้วมันบ่ขึ้นพองเขาก็จะมี ก้ามขามสำรองเอาไว้ไปปลูกทดแทนให้ตัวนะฮะเพราะว่าเขาจะมีการอันรับประกันสองปีครับว่าต้นมะขามที่เขาจะปลูกลงในพื้นที่หนองเล็งซ้ายนี่ จะต้องบ่ตายแล้วก็จะต้องโตให้ผลผลิตได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น มะขามที่ผมได้ ดูแลมันไว้ ก็ภายในปีหกห้านี่น่าจะปลูกให้หมด ทั้ง สองพัน กว่าต้นนะฮะ ส่วนก้าไม้อื่นๆที่เขาล้อในการปลูกนะฮะว่าจะเป็นก้าไม้ที่ได้รับ จากการบริจาคจากชาวบ้านมาตัวแล้วก็เพาะเองตัวนะฮะ ก็จะมีทั้งต้นงิ้วนะฮะต้นงิ้วอันนี้ก็เดี๋ยวล้อพื้นที่ในการปลูกตัวนะฮะเขามีต้นงิ้วได้ขนาดพอที่จะเอาไปปลูกได้หลายหลายต้นอยู่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวถ้ามีพื้นที่ที่เหมาะสม เขาก็จะทำโครงการเอาลงไปปลูกได้เหมือนกันครับ ส่วนนี้จะเป็นต้นยางเหียงครับเป็นยางเหียงเป็นไม้ป่า ก็บางส่วนเขาเพาะไว้นะส่วนส่วนใหญ่ของเอ่อก้าไม้ที่อยู่ในพื้นที่นี่ก็จะเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านหลัง ของ บ้านพักเจ้าหน้าที่ก็จะมีแหมแหมจุดหนึ่งอันนั้นจะเป็น โรงเพาะที่หัวหน้าวาระที่ใช้สารได้เพาะหมูต้นไผ่ไว้นะฮะโดยเฉพาะต้นข้าวหลามนะฮะ แต่บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในโครงการ G-Folk รักหนองเลงทรายครับที่ผมได้เอามาดูแลอยู่ แล้วก็ ต้น อ่านะฮะ ที่ผมเพาะอ่านี่ครับเป็นต้นเอ่อฉ่ำฉาตอนนี้มันต้นใหญ่แล้วนะฮะต้นฉ่ำฉาต้นค่อนข้างจะใหญ่ละอันนี้จะเป็น อ่าส่วนที่ผมได้ลกหญ้าแล้วอันนี้ส่วนนี้จะเป็นหญ้าขึ้นอยู่เนี่ยมันได้เพียวหญ้าแต่ เดี๋ยวเขาจะมีการอ่าเคลียร์ต้นหญ้าออก <coughs> แล้วก็คัดแยก นะครับ นี่ครับเป็นต้นฉ่ำฉา แล้วก็จะมีก้าบะขามหวานอันนี้จะเป็นก้าบะขามหวานครับ อันนี้จะเป็นได้มาจากบ้านปีบุ๋มครับผมตีผมเคยได้ไปขุดมาแล้วก็มาเพาะตอนนี้มันหลอดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณสามร้อยกว่าต้นนะฮะ อ๋อก็ถือว่า พอได้อยู่นะฮะส่วนอันนี้ผมเพิ่งเอามาต่อว้านี่ครับมาลองเอามาเพาะเพราะว่าหลังจากที่ชุดนี้ผมได้เอากระบะขามมาเพาะไว้แล้วเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ผมยังเก็บบ่หมดก็เลยลองเอามาครับอนุบาลไว้ก่อน มันยังเหี่ยวๆอยู่ครับมันเฉาๆครับเดี๋ยวต้องรอให้มันฟื้นครับ สำหรับชุดแรกที่เอามานี่คือฟื้นแล้วนะสามร้อยกว่าต้นก็ถือว่าเรามี ต้นไม้เป็นวัตถุดิบในการฟื้นฟูหนองเลงทรายในการทำโครงการ G-Folk รักหนองเลงทรายต้นไม้มีจื่อ แล้วนะฮะสำหรับชุดแรกเลยนะฮะ ส่วนบริเวณด้านหน้าตอนนี้ก็ มาอัปเดตกันสักหน่อยครับหลังจากที่อันด้านหน้าบริเวณของสำนักงานเขาเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ ทางกรมชลประทานเพิ่นได้อนุเคราะห์เรื่องการขนดินเอามาถมเพื่อจะปรับ ลานตรงด้านหน้าของสำนักงานเอาไว้ทำเป็น ลานอเนกประสงค์ในอนาคตครับอาจจะเป็นสวนเป็นสนามหญ้าเพื่อจัดกิจกรรมตอนนี้ก็มีการ ปรับเคลียร์พื้นที่กองดินให้เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือขั้นตอนในเรื่องของการเกลี่ยกองดินให้มัน เป็น ระนาบเดียวกันนะฮะให้เรียบ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดในเรื่องของการเก็บรายละเอียดพวกเก็บหากไม้เศษไม้แล้วก็บดอัดก็คงจะทำต่อแหมครั้งหนึ่งครับ อันนี้เท่ากับว่าอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะว่าการขุดลอกหนองเล็งซ้ายแล้วก็โครงการของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายที่ทำควบคู่กันไปเนี่ย มันจะเริ่มขับเคลื่อนแล้วนะฮะ ทุกทุกส่วนจะเริ่มขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกหนองเล็งซ้ายของกรมชลประทานที่ ระยะเวลาก็ใกล้จะส่งงานกันแล้วนะฮะรวมถึงโครงการที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายจำเป็นจะต้องมีการเขียนแผนล่วงหน้าในระยะสิบปีเพื่อทำเป็นแผนหลักในการฟื้นฟู ทรัพยากรของหนองเล็งทรายให้มันกลับคืนมานะฮะอันนี้ก็เป็นแผนแผนหลักแผนใหญ่เลยนะฮะแล้วก็แหมอย่างหนึ่งในส่วนของ G โฟร์ ก็จะมีการเตรียมในเรื่องของโครงการต่างๆที่สามารถทำร่วมกันกับเจ้าบ้านแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่ สามารถมาช่วยดูแลฟื้นฟู กับเขตห้ามล่าได้แหมแรงหนึ่งก็เขาก็จะพยายามจะ สร้างเครือข่ายขึ้นมาโดยเฉพาะโครงการปลูกผักแลกป่าของกลุ่มแม่ๆก็ยังดำเนินการต่อนะแล้วตอนนี้เขามีโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อปลูกต้นมะขามแหมนะเดี๋ยวสองโครงการนี้จะนำมาเชื่อมโยงกันนะในเรื่องของการปลูกแล้วก็การดูแลนะฮะน้องๆแต่ละโรงเรียนก็จะได้มีส่วนร่วมในการดูแลหนองเล็งทรายของเฮาตัวนะครับผม อ่า นี่ครับมาอัปเดตกันน้อยครับ นี่ครับพื้นที่ด้านหน้าสำนักงานตอนนี้ปรับโล่งแล้วนะฮะ ในอนาคตจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นตรงนี้พ้องก็อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกันต่อไปนะแล้วก็การทำงานของ G-Folk แล้วก็รวมถึงเครือข่ายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าจะได้ก็เดี๋ยวผมจะ ลองพาท่านผู้ชมไปดู รอบๆหนองนะโดยเฉพาะตอนนี้ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะฮะได้ข่าวว่าทางอำเภอเปิ่นได้เอา ปอเทืองไปวาน เพื่อจะสร้าง การปรับภูมิทัศน์เตรียมที่จะอัน ปลูกต้น ผมไม่แน่ใจเป็นต้นอะไรอย่างก็เป็น เป็นดอกอะไรอย่างสักอย่างครับ ผมจำมาได้ละ จื่อมันสีเหลืองๆ อืม แต่มันใจปอเทืองนะฮะปอเทืองนี่วานไปก่อนแล้วก็ ที่เป็นต้นไม้ ทองอุไรครับอ่านึกออกละ ทองอุไรครับเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าตอนเนี้ยเปิ่นปรับพื้นที่เตรียมไปถึงไหนแล้วเพื่อที่จะทำเป็นพุทธอุทยานนะฮะก็ในอนาคต เกาะกลางน้ำรูปหัวใจในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายที่ทางอำเภอได้ผลักดันโครงการทำเป็นพุทธอุทยานตอนนี้จะมีลักษณะเป็นจะได้ปอเทืองงอกหรือยังเดี๋ยวเราไปแอลพอกันครับผมเดี๋ยวตามผมไปนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ